คือผมเนี่ยไม่เหลือเพื่อนเลยผมโดนไล่ออกหมดอะ
อืม
เงินก็ไม่เหลือเพราะพ่อแม่เอาไปจ้างตำรวจฆ่าโจรหมด
อ่าครับ
ผมก็หนีคดีไปทำไร่ เพื่อนฝูงเขาก็เรียนจบเป็นครูมีฐานะกันอะไรกันนะแต่ผมแล้วเป็นใครอ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมยังมีอยู่ก็คืออาการผมครบสามสิบสอง
โอเค
ผมก็เขียนเอาถุงกระดาษเมื่อก่อนมันมีถุงกระดาษสีน้ำตาลเขียนเลยว่า หนึ่งต้องเรียนนิติศาสตร์จะได้หาทางแก้เรื่องกฎหมายที่เราไปทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะขั้นที่สองต้องร้อยตำรวจตรี
อ่า ถูกต้องถูกต้อง อ่าอ่า ต้องสัญญาบัตรด้วยอ่ะ
ต้องในร้อย
อ่า
ขั้นที่สามต้องจบปริญญาโท
อ่า
ปริญญาโทสมัยก่อนผมเนี่ยประเทศไทยมันมีกี่คนแล้ว
ครับ อืม
มันไม่ใช่แบบทุกวันนี้และขั้นที่สี่ต้องเป็นมือปราบให้ได้
มือปราบหมายถึงว่ามือวิสามัญมือลบเลย
ผมพูดให้เพราะหน่อยไง ต้องเป็นมือฆ่าให้ได้
จิตใจข้างในลึก
จิตใจจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดก็คืออยากจะเป็นนินจา
ร้ายไปกว่านั้นอีก มีความเปลี่ยนแปลงแต่ไม่รู้ว่าใครทำ
ครับ
นั่นแหละข้อสี่เนี่ยแบทแมน
แบทแมน
เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเป็นใครไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครวิธีไปให้ถึงสี่ขั้นนี้เห็นบอกว่าท่านทุ่มเทมากนิติศาสตร์ก่อนนะขั้นที่หนึ่งอ่ะ
ครับ ผม นิติศาสตร์
อ่ะ
ก็ ผมก็นอนกับพื้นเสื่อผืนหมอนใบแบบอากงอาม่าผมอะ
อ่า
ก็นอนลำบากไปก่อนเพราะมันจะไปนิติศาสตร์ได้ไงวุฒิมีแค่มศสามไปรับจ้างทำไร่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยวันละสิบบาทค่าแรงเดี๋ยวนั้นนะมือเนี่ยเป็นหนอกหมดเลย
อืม อ่า อ่า
มันด้านจนกระทั่ง
อ่าด้านเป็นก้อนๆ
เอามีดเหน็บเถือได้เลยเนี่ยมันด้านหมดเนี่ย
เพื่อหาเงินไปเรียน
เพื่อหาเงินไปซื้อหนังสือก็มาซื้อหนังสือสนามหลวงเนี่ย
อ่า
พอได้หนังสือมาโอ้ยชีวิตกูสู้เขาได้เลยเว้ย
อ่านหนังสือเยอะไหมครับตอนนั้น
เยอะ
อ่า
อ่านหนังสือเนี่ยถึงตีสองเนี่ย
อ่า
แล้วก็นอนตีสองถึงตีสี่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงบางทีง่วงง่วงมากก็ตีห้าตื่นเช้ามาก็ท่องต่อก็ต้องอ่านสิบวิชานี่ก็มาอ่าน
นี่จะสอบอาวุธม หก
ให้สอบอาวุธมศห้า
มศห้าโอเคในยุคนั้น
มศห้าเพื่อจะมาเรียนมหาลัยไง
ครับ
แล้วก็อ่านอีกชุดหนึ่งคือสอบเทียบชุดพกส
ครับ
ผมจบครูแล้วแต่ไม่ได้รับเพราะเขาไล่ผมออกก่อนนะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าผมสอบชุดพกสได้ห้าชุดผมได้เงินเดือนพันห้าสิบบาทร้อยตำรวจตรีเงินเดือนพันสองร้อยห้าสิบผมสอบติดทั้งหมดอะ สอบเทียบมศห้าก็ได้คนเดียวของจังหวัดชัยนาทไปสอบบรรจุครูเขาเอาสามคนผมก็ได้ที่หนึ่งไปสอบเสมียนใช้วุฒิมศสามกี่พันคนก็ไม่รู้เอาสามคนผมได้ที่หนึ่ง
ทำไมถึงคะแนนดีขนาดนั้น
ผมหัวดีนะ
โอเคหนึ่งหัวดี
แต่เกเร
เดิมที่ผลการเรียนมันอาจจะไม่โดดเด่นเพราะไม่มีเวลาได้ทำสิ่งนี้แต่ตอนนี้จะทุ่มเทเพื่อจะเอาชนะ
ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ <coughs> ใช่
ใช้เวลากี่ปีครับจากคนมีวุฒิแค่ม สาม ใช่ไหมฮะกี่ปีเข้าคณะนิติศาสตร์ได้
สนับสนุนโดยฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ใช้เวลากี่ปีครับจากคนมีวุฒิแค่ม สาม ใช่ไหมฮะกี่ปีเข้าคณะนิติศาสตร์ได้มีวุฒิมศห้าเนี่ย
ปีเดียว ปีเดียว
เฮ้ยมันข้ามไปหลายขั้นเลยนะ
โอ้ยก็สอบติดหมดเขาเปิดสอบปุ๊บผมก็ไปสอบผมได้วุฒิมศห้าแล้วผมก็มาสมัครเรียนราม
อ๋อเหรอ อ่า
ไอชุดพกสผมก็สอบปีเดียวติดแล้วไปสอบบรรจุครูบรรจุเสมียนผมก็ปีเดียวติดหมด
เพิ่ม
เสมียนเนี่ยอายุสิบแปด
ครับ
สิบแปดก็สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเขามีเปิดสอบปลัดกันแล้ว
ก็ได้
ได้ สอบได้มันเป็นปลัด ซี สอง นะไม่ใช่ ซี สาม จบปริญญาตรีมัน ซี สาม นะ
ครับ
แต่พอปีสองหนึ่งเขาเปิดสอบวุฒิปริญญาตรีผมจบนิติแล้วไงผมก็เอาวุฒินิติมาสอบปลัด ซี สาม อีกก็ได้อีก
อ่า
แล้วก็ไปสอบตำรวจอีกนบลบรุ่น